สวัสดีค่ะ ตอนนี้นุกก็อยู่ที่เต็นท์แก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ วันนี้นุกจะพาทุกคนมาชมรถที่เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ นั่นก็คือ Chevrolet Cruze นะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นย่อย หนึ่งจุดแปด แอล ที ปี สองพันสิบ ที่สำคัญค่ะ รถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียว และที่พิเศษสุดนั่นก็คือ สีหายากค่ะ สีฟ้านั่นเอง Chevrolet Cruze คันนี้นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ซื้อเงินสดมา เพราะฉะนั้นเล่มรถคันนี้นะคะ ก็จะอยู่อันดับที่หนึ่งเลยค่ะ ถ้าลูกค้าหารุ่นนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะคะ ต่อมามาดูภายในกันนะคะ ภายใน Cruze คันนี้นะคะ ถูกออกแบบให้เป็นเบาะผ้านะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นโทนสีดำฟ้านะคะ ให้อารมณ์ดูสปอร์ตดีค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ สามารถพับ ปรับพับได้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทค่ะ
สวัสดีพี่
คันนี้นะคะ เลขไมล์ใช้ไปแล้วนะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบหก กิโลนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากเลยค่ะ เข้าศูนย์เชฟตลอดนะคะ คันนี้นะคะ มีคู่มือเข้าศูนย์ครบเลยค่ะ เครื่องเล่นนะคะ เป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ แอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ รีโมทนะคะ สามารถเปิดท้ายรถได้ค่ะ กดค้างไว้ ในส่วนของท้ายรถนะคะ กว้างขวางค่ะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้เบาะผู้โดยสารพับได้นะคะ น่าจะพับเรียบได้ด้วยนะคะ อ่า เรามาดูในส่วนของยางอะไหล่ค่ะ ยางอะไหล่และอุปกรณ์แม่แรงครบนะคะ คันนี้ ลูกค้ามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ คันนี้นะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีชนเบาเลยค่ะ คานหน้าเดิมนะคะ อ่า เครื่องยนต์พันแปดนะคะ ย้ำนะคะ คันนี้เครื่องยนต์พันแปดนะคะ ฝากระโปรงไม่ขยับทั้งซ้ายและขวา ด้านขวาก็ไม่ขยับนะคะ น็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะคันนี้ Chevrolet Cruze หนึ่งจุดแปด แอล ที ปี สองพันสิบ คันนี้นะคะ แก้วยูสคาร์ขายอยู่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หากคุณลูกค้านะคะ ซื้อสดนะคะ มีเล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลยค่ะ หากคุณลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ คันนี้ใช้เงินดาวน์ เก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียง สามพันแปด สามพันแปดร้อย บาทปลายๆนะคะ ถึง สี่พัน บาทอยู่ประมาณนี้นะคะ ถือว่าผ่อนไม่แพงเลยนะคะ หากคุณลูกค้านะคะ หารถราคาหลักแสนไม่ถึง สองแสนนะคะ คุณภาพดี มือหนึ่ง รถบ้านมือเดียวแนะนำคันนี้เลยค่ะ ดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่เต็นท์แก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลองเจ็ดค่ะ วันนี้นุกขอบคุณมากๆเลยค่ะ